BITCOIN เช้านี้ก็ยัง ทำ Side way อยู่ตรงนี้นะครับที่เดิมนะ เหมือนไม่ขึ้นไม่ลงแต่ว่า ทำตัวให้สวยงามก็คือทำสีเขียวไว้ก่อนนะ ยังไม่ไปไหนใน time frame day เห็นว่า ตัว เส้นห้าวันเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็ กำลังฟอร์มตัว ให้ออกข้างไปเพื่อจะวกไปตัดเส้นสีดำนะฮะตอนนี้สีดำก็ลงมาพร้อมๆกันแต่ว่าจะช้ากว่านิดหนึ่งนะฮะปึ๊บ ยังไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนนะฮะต้องตอนนี้กำลังฟอร์มตัวอยู่ตอนนี้ฟอร์มตัวมาได้ เอ่อ สี่วันเต็มๆอันนี้เดี๋ยวเราดู ดูงี้เราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ่อ ทิศทางของตัว BITCOIN จะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวลองดู indicator นิดหนึ่ง indicator ตัวนี้ก็ มาดู เอ ดี เอ็กซ์ ก่อน เอ ดี เอ็กซ์ ตอนนี้ก็ เอ่อเหมือน ยังอยู่ที่แรงขายนะความแรง ก็แรงขายก็กำลังย่อตัวลงพร้อมๆกับตัว แรงซื้อด้วยนะแต่ indicator บอกว่า แรงขายกำลังลดลงไปเรื่อยๆนะฮะปึ๊บ เออ ก่อน ก่อนหน้านี้ก็คือมันเป็นบวกบวกขึ้นมาแรงเสร็จแล้วก็ลดวืบลงมานะ อันนี้เอ่อ ดูอีกตัวหนึ่ง แล้วดู อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ยังอ่อน มาตรฐานอย่างที่เคยพูดว่าต้องห้าสิบตรงบริเวณนี้ขึ้นไปห้าสิบก่อน ห้าสิบแล้วก็ ถ้าปริมาณคนเล่นน้อยๆเนี่ยก็ควรจะเป็นสักห้าสิบห้า ห้าสิบห้าขึ้นไป ตอนนี้ ตอนนี้มันยังอ่อน ไปนิดหนึ่งนะ รอ อาร์ เอส ไอ ที่แรงกว่านี้นิดหนึ่ง ส่วนตัว เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ยังตัดลงอย่างรุนแรงนะฮะ เอ่อยังยัง เส้นยังไม่วกกลับขึ้นมาอย่างลักษณะอย่างเงี้ยนี้ลงไปขึ้นมาตัวนี้ก็ทำ ทำบูลลิตอยู่นะปุ๊บยกตัวขึ้นมาตัวนี้ต้องทำเหมือนกันนะเพิ่งได้ยกตัวขึ้นมาแต่ถ้ายังคง หัวที่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยมีสิทธิ์จะเป็นขาลงได้นะ อ่าอันนี้ดู time frame นี้ก็ต้องดู time frame สัก เอ่อ สิบห้านาทีนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยมัน เป็นยังไง ดูที่กราฟก่อน เออผมว่ากราฟ BITCOIN เนี่ยถ้านับแท่ง สิบห้า นาทีเนี่ยอันนี้ก็แท่งล่าสุดใช่ไหมครับ อันนี้ สิบห้า นาทีก่อนหน้า สิบห้า นาทีต่อถัดไปเรื่อยๆเนี่ย ผมไล่มาตั้งแต่แท่งสีแดงนั่นแท่งสีแดงตอนนี้ก็ เอ่อ แท่งนี้เลยก็ได้ถือว่าดีนะยืนอยู่เหนือเส้นสีเขียวนะ time frame สิบห้านาทียืนเหนือเส้นสีเขียวมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้อันนี้ก็ เอ่อแท่งล่าสุดนี้ก็มาเกิดเหนือจริงๆมันเกิดอยู่บริเวณนี้โดนแรง มีแรงซื้อไล่อัดขึ้นไปจนถึงเนี่ยก็ จะเป็น จะเป็นแท่งสีเขียวโผล่ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะปุ๊บ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับ time frame สิบห้า นาทีนะ ถ้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีเอ่อ ไม่ไม่โดนแรงขายขายออกมาแรงๆก็ น่าจะมีสิทธิ์น่าจะ rebound ขึ้นแล้วก็ เอ่อ จะมีผลกับ time frame เอ่อหนึ่งชั่วโมงและ time frame day ซึ่ง อาจจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะ นี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นสีเขียวกับเส้นสีดำยืนอยู่เหนือเส้นสีแดงนะ ปึ๊บ ดูตัวอื่นอีกตัวหนึ่ง เอ่อ stochastic ไม่นับแล้วตัวนี้ เอ่อถ้าดูอย่างเงี้ย time frame สิบห้า นาทีมาดู เอ็ม เอ ซี ดี อีกนิดหนึ่ง time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเอ่อ อาร์ เอส ไอ เนี่ย พุ่งขึ้นประมาณ พุ่งขึ้นมา ห้าสิบเก้า นี่ถือว่าดี ครับ ตัว time frame สิบห้า นาทีตอนนี้ก็คือจากที่ เอ่อ มีแรงขาย แรงขายอยู่เนี่ยเยอะก็ค่อยๆลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆนะ แล้ว จังหวะนี้ก็มีจังหวะที่แรงแรงซื้อตัดกลับขึ้นมานะตอนนี้ พุ่งขึ้นมาจะเห็น indicator เปลี่ยนทิศทางไปแล้วนะจาก ทิศทาง ที่ มีแรงขายลงมาเรื่อยๆเนี่ย พอตอนนี้เปลี่ยนสลับเอาแรงซื้อขึ้นไปเนี่ยมันตัดขึ้นไปเสร็จปุ๊บ indicator ก็จะชี้ไปที่ตัว แรงซื้อตอนนี้แรงซื้อก็จะยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะอาจจะมีตรงนี้เห็นพักตัวบ้างนิดหนึ่ง นะ เดี๋ยวดูว่า ใน time frame สิบห้า นาทีดูโอเคแต่พอถึงเดี๋ยวมาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนี้ ยังไม่เปลี่ยนเป็น บวกนะก็คือถ้านับชั่วโมงและ time frame ชั่วโมงแต่ แนวโน้มกำลังดีขึ้นนะผมคิดว่า ถ้าวันนี้เป็นสีเขียวนะเดี๋ยวกลับไปดู time frame day ทีหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยมันใกล้จะถึงกันแล้ว ดูที่กราฟ เนื่องจากแท่งนี้มันมีเคยพีคขึ้นไปทำเกินครึ่งแท่งเลยเนี่ยถ้าตัวนี้กลับไปทำ เท่าเดิมเนี่ยเอ่อ BITCOIN มีสิทธิ์จะกลับมาเป็นบวกทันทีนะ ปึ๊บ แต่ขอต้องขึ้นมาเท่ากับแท่งนี้ก่อนนะหรือถ้าให้ดีเลยนะเอา เอ่อเท่าแท่งสีสีแดงแท่งเดิมแท่งยาวๆตรงนี้เนี่ย ผมว่า BITCOIN มีแนวโน้มจะกลับมาเป็นบวกทันทีนะ ต้องดูเส้นแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเส้นสีเขียวผมคาดคะเนว่าจะค่อยๆ เอ่อเขาเรียก เอ่อ Side way ออกตรงนี้แล้วก็ค่อยๆยกตัวไปนะต้องดูแท่งเทียนตรงนี้ของตัว BITCOIN ไปเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นพฤติกรรมนะ จนกว่ามันจะขึ้นไป หรือฟอร์มตัวแล้วงอตัวขึ้นไปเนี่ย นะ ยกตัวขึ้นไปไปจะไปตัดกับเส้นสีแดง นะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางเป็นทางบวกเมื่อไหร่ตอนนี้ เอ่อตอนนี้ยังเป็นทิศทางในทางลบเมื่อไหร่แท่งเทียนเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นสีแดงเนี่ย เราถือว่าเป็น negative หมดนะ ก็ BITCOIN ดูขึ้นมาดีเอาสรุปง่ายๆคือ BITCOIN อาจจะดูดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ยังไม่มากพอที่จะ กลับตัวขึ้นไปเหนือเส้นสีแดงนะต้องรอ แรงซื้อกลับมาก่อน